สวัสดีนะครับเพื่อนๆอยู่กับช่องเซียนไทบ้านนะครับวันนี้ผมก็จะพามาแกะกล่องส่องพระนะครับส่งมาจากลูกค้าทางบ้านนะครับ นะ FC ทางบ้านส่งมานะครับจากจังหวัดลพบุรีนะครับนะจากจังหวัดลพบุรี ก็มาดูกันว่าจะแท้หรือไม่นะครับถ้าแท้นะครับก็เดี๋ยวผมโอนเงินให้ส่วนไม่แท้ก็จะ ส่งกลับคืนนะครับ สำหรับช่องเซียนไทบ้านนะครับก็ยินดีบริการนะครับรับเช่าให้เช่าเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับของวัดจุฬามณีนะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับนะใครมีนะครับเนี่ยครับก็ส่งเข้ามานะครับขายผมได้นะแล้วก็ จะให้ดูให้ก็ยินดีนะครับนะส่วนราคาตรงกันก็จะจบให้นะครับนะ ส่วนถ้าไม่ตรงกันก็ไม่เป็นไรครับรู้จักพูดคุยกันได้นะครับ หรือจะส่งเข้ามานะส่งเข้ามาก็ได้ทีนี้ก็สำหรับลูกค้าท่านนี้นะครับ หลังจากที่ดูคลิปนะครับดูคลิปอื่นๆที่ผมลงไปก็ส่งเข้ามา งั้นเรามาดูพร้อมกันเลยครับเพื่อนๆนะ ว่าจะแท้ไหมนะครับ เดี๋ยวผมขอแกะสักครู่ครับ มาเพื่อนๆมาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญนะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับ ของวัดจุฬามณีนะ สภาพเป็นแบบไหนนะครับแท้หรือไม่เดี๋ยวไปส่องพร้อมๆกันเลยครับ นะครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ สภาพก็ใช้ได้พอประมาณนะครับ วิธีการดูเหรียญรุ่นนี้นะครับนะเดี๋ยวเรามาพิจารณาไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เบื้องต้นนะครับ ที่ผมบอกในคลิปนะครับคลิปทุกๆคลิปเลยก็คือ นะครับดูใบหน้าของท่านนะครับนะ ดูใบหน้าของท่านนะครับว่า ดวงตานะครับ กลมเล็กไหมนะครับ แล้วก็ดูความละเอียดความคมนะครับดูขอบตัดนะครับดูโค้ดนะ เดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันครับ เปลี่ยนกล้องสักครู่ครับ ดูใบหน้าก่อนโอเคนะครับตาเล็กๆนะครับตาเล็กๆแบบนี้นะครับนะ ตาเล็กแบบนี้นะครับคมๆนะ รายละเอียดนะครับ จากนั้นก็ดูความคมครับเส้นคอติดนะครับคมชัดนะครับ รายละเอียดนะครับข้างกระบองดูซิเส้นตรงนี้ครับคมไหมชัดไหม ชัดนะครับ ติดคมชัดนะครับ เส้นพวกนี้ไม่ต้องไม่ทับกันนะครับ ไล่ลงมาตัวหนังสือคมชัดนะครับ โค้ดนะครับ ติดนะครับนะ โอเค เป็นโค้ดตอกนะครับนะ ทีนี้ก็ดูนะครับ รูเจาะบางนะครับ ต้องไม่ใหญ่นะครับ รูเจาะเล็กๆรูเจาะเล็กๆแบบนี้นะครับ ปลิ้นนะครับ ปลิ้นธรรมชาตินะครับ แบบนี้ใช่เลยนะครับ รายละเอียดอื่นๆนะครับ ตัวหนังสือคมชัดนะครับ ยันติดคมชัด แบบนี้นะครับ ด้านหลังก็บุ๋มเป็นธรรมชาตินะครับ ถ้าเรามาดูตัวตัดกันนะครับ ตัวตัดก็เนี่ยครับ ตัดขาดนะครับนะ ตัดได้ครึ่งนึงหรือเกินครึ่งก็ขาดแบบนี้นะครับ ตัดฉีกแบบนี้นะครับ ตัดฉีกแบบนี้นะครับ นะครับ แล้วก็จะมีฟันตรงนี้ครับ เป็นร่องๆอยู่ เนี่ยครับ แท้ครับ แท้ นะครับ เนี่ยฟันนะครับ เป็นเหรียญแท้นะครับ เหรียญนี้ก็ยังไงนะครับ ฝากเพื่อนๆไว้นะครับ ถ้ามีก็ส่งเข้ามานะครับ ให้เช่าบูชาได้นะครับนะ ผมก็ยินดีรับเช่าบูชานะ ราคาตรงกันนะครับ ผมจบให้ แต่ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับ เหรียญท้าวเวสสุวรรณนะ ราคาค่อนข้างที่จะหย่อนแล้วนะครับนะ ราคาร่วงตามกลไกนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่านะครับ ช่วงก่อนราคาขึ้นไว ประกอบกับเหรียญรุ่นใหม่นะครับ เหรียญจำปี เหรียญกัญชงนะครับ ออกมาทำให้เหรียญรุ่นแรกนะครับ ที่เคยแพงอาจจะหย่อนลงมา เพราะว่าคนเล่นนะครับ เช่าบูชาหันไปเล่นรุ่นใหม่ๆ แต่ยังไงก็ตามครับ ศักดิ์ศรีรุ่นแรกผมเชื่อว่าอาจจะมีการขึ้นไปในอนาคตนะครับนะ ก็เช่าเก็บได้นะครับ แต่ผมไม่การันตีนะครับนะ เพราะว่าไม่มีใครการันตีได้นะครับ ก็เหมือนการลงทุนชนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเก็บถูกนะครับ ก็มีกำไรนะครับ แต่ถ้าเก็บไว้เยอะบางทีนะครับ อาจจะลงต่อเนื่องก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับกลไกนะครับ ความนิยมของตลาดนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้ฝากไว้ใครมีก็ส่งมาให้ผมเช่าบูชาได้นะครับ ยินดีรับดูให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ติดตามกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ